อี พี สองพันสองร้อยหกสิบหก คำพิพากษาศาลฎีกาที่ หนึ่งสามห้าสี่ทับ สองพันหกสิบสาม พนักงานอัยการจังหวัดสงขลา โจทก์ นายจอจาน จำเลย โจทก์ฟ้อง และแก้ฟ้องขอให้ลงโทษจำเลย ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา แปดสิบสาม เก้าสิบเอ็ด สามร้อยเก้า สามร้อยสิบสาม พระราชบัญญัติคนเข้าเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง มาตราสี่ หกสิบสาม หกสิบสี่ พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการ ค้ามนุษย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราสี่ หก เก้า สิบ สิบสาม ห้าสิบสอง พระราชบัญญัติอาวุธปืน เครื่องกระสุนปืนวัตถุระเบิดดอกไม้เพลิง และสิ่งเทียมอาวุธปืน พ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ มาตราสี่ เจ็ด แปดทวิ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสองทวิ และนับโทษจำเลยคดีนี้ ต่อจากโทษของจำเลย ที่ เก้าสิบเก้า ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ คอควาย หมอม้า สี่สิบเอ็ดทับ สองพันห้าร้อยหกสิบ ของศาลอาญา จำเลยให้การปฏิเสธแต่รับว่า เป็นบุคคลคนเดียวกับจำเลยในคดีที่โจทก์ ขอให้นับโทษต่อ ระหว่างพิจารณา โจทก์ยื่นคำร้องขอให้บังคับจำเลย ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหาย หนึ่งแสน สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท จำเลยให้การคดีส่วนแพ่ง ขอให้ยกคำร้อง ศาลชั้นต้นพิพากษายกฟ้อง และ ยก คำร้องขอเรียก ค่าสินไหมทดแทน โจทก์อุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า พิพากษาแก้เป็นว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สามร้อยเก้า วรรคสอง วงเล็บเดิม สามร้อยสิบสาม อนุสอง อนุสาม วรรคหนึ่ง วงเล็บเดิม พระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ พ.ศ. สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มาตราหก อนุหนึ่ง วงเล็บเดิม เก้า วรรคหนึ่ง สิบ วรรคหนึ่ง ห้าสิบสอง วรรคหนึ่ง วงเล็บเดิม พระราชบัญญัติคนเข้าเมือง พ.ศ. สองพันห้าร้อยยี่ สิบสอง มาตรา หกสิบสาม วรรคหนึ่ง หกสิบสี่ วรรคหนึ่ง การกระทำของจำเลย เป็นความผิดหลายกรรมต่างกัน ให้ลงโทษทุกกรรมเป็นกระทงความผิดไปตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา เก้าสิบเอ็ด ความผิดฐานร่วมกัน ตั้งแต่ห้าคนขึ้นไป โดย มีอาวุธ และใช้กำลังประทุษร้ายข่มขืนใจผู้อื่น ให้กระทำการใด ไม่กระทำการใดหรือจำยอมต่อสิ่งใดโดยทำให้กลัวว่า จะเกิดอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพ จนผู้ถูกข่มขืนใจ ต้องกระทำการนั้น หรือจำยอมต่อสิ่งใด ฐานร่วมกันใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้กำลังประทุษร้าย หรือหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ ฐานร่วมกันค้ามนุษย์โดย ได้กระทำร่วมกันตั้งแต่สามคนขึ้นไป เป็นการกระทำกรรมเดียวเป็นความผิดต่อกฎหมายหลายบท ให้ลงโทษฐานร่วมกันใช้อุบายหลอกลวง ขู่เข็น ใช้กำลังประทุษร้ายหรือหน่วงเหนี่ยวกักขังผู้อื่น เพื่อให้ได้มาซึ่งค่าไถ่ซึ่งเป็นกฎหมายบทที่มีโทษหนักที่สุดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา เก้าสิบ จำคุก ยี่สิบ ปี ฐาน สมคบ ตกลงกันตั้งแต่สองคนขึ้นไป เพื่อกระทำความผิดฐานค้ามนุษย์จำคุกสองปี ฐานร่วมกันนำ หรือพาคนต่างด้าว เข้ามาในราชอาณาจักรโดยฝ่าฝืนกฎหมาย จำคุกสามปี ฐานร่วมกันให้คนต่างด้าวเข้าพักอาศัย หรือกระทำ ด้วยประการใดๆ เพื่อให้คนต่างด้าว พ้นจากการจับกุมจำคุกหนึ่งปี รวมจำคุกยี่สิบหกปี ให้นับโทษจำเลย ต่อจากโทษจำคุกของจำเลยที่เก้าสิบเก้า ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ขอควายมอม้า สี่สิบเอ็ดทับสองพันหกสิบ ของศาลอาญา ให้จำเลยชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ผู้เสียหายเป็นเงิน หนึ่งแสนสองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ค่ารุจธรรมเนียม ในส่วนแพ่งทั้งสองศาลให้เป็นพับ นอกจากที่แก้ ให้เป็นไปตามคำพิพากษาศาลชั้นต้น จำเลยฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า ข้อเท็จจริงเบื้องต้นรับฟังได้ว่า นายมูฮัมหมัดผู้เสียหาย เป็นคนต่างด้าว เชื้อชาติโรฮิงญา สัญชาติเมียนมา เกิดที่รัฐยะไข่ สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ขณะอายุ สิบ ปี ได้ย้ายไปอยู่ที่รัฐ ซิติกัมหรือ หมอซิดัน สาธารณรัฐ ประชาชน บังคลาเทศ เมื่อวันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด พันตำรวจโทธนูศิลป์กับพวกจับกลุ่ม นายอานัทจำเลย ในคดีอาญาหมายเลขแดงที่ สองหกห้าหกทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ของศาลชั้นต้น ขณะขับรถกระบะหมายเลขทะเบียน บใบไม้คอควาย เจ็ดห้าห้าเจ็ด สตูล มีนางมยุรีและผู้เสียหาย นั่งอยู่ในรถด้วย พร้อมยึดรถกระบะคันดังกล่าวและโทรศัพท์เคลื่อนที่สองเครื่องเป็นของกลาง มีปัญหาต้องวินิจฉัยว่า จำเลย กระทำผิด ตามที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้า พิพากษาหรือไม่เห็นว่า โจทก์นำสืบความเป็นมาเกี่ยวกับ คดีนี้ว่าเริ่มจากการที่มี ผู้นำตัวผู้เสียหายและกลุ่มชาวโรฮิงญา ที่ต้องการไปทำงานที่ประเทศมาเลเซีย ไปควบคุมไว้และเรียกเงินตอบแทนจากญาติเป็นค่าไถ่ โดยกรณีของผู้เสียหายสามารถไถ่ตัวมาได้และเจ้าพนักงานตำรวจจับ ผู้ที่เกี่ยวข้องได้ จึงมีการขยายผลเกี่ยวกับคนที่ควบคุมตัวผู้เสียหาย ผู้เสียหายยืนยันว่า จำเลยเป็นหนึ่งในคนร้าย ที่ควบคุมตัวผู้เสียหายก่อน ได้รับอิสรภาพ เจ้าพนักงานตำรวจจึงจับจำเลย ซึ่งข้อเท็จจริงในส่วนนี้ได้ความจากพันตำรวจโทธนูศิลป์ ซึ่งทำการสืบสวนเกี่ยวกับ กระบวนการค้ามนุษย์ว่า ได้นำผู้เสียหายไปชี้ที่เกิดเหตุบริเวณที่ถูกกักขัง พบซองบรรจุยารักษาโรคที่มีอักษรเรือนราง เฉพาะในส่วนของนามสกุลระบุว่า เตะติน ตรวจสอบเกี่ยวกับเรื่องนี้แล้วพบว่ามีแต่นามสกุล โต๊ะดิน จึงมีการตรวจสอบจาก ทะเบียนราษฎร์ พบจำนวน หนึ่งพัน คน จำกัดเฉพาะในตำบล เกาะปูยู อำเภอเมืองสตูลจังหวัดสตูลเหลือ สองร้อย คน เมื่อคัดแยกเป็นเฉพาะชายฉกรรจ์ ตามคำบอกเล่าของผู้เสียหาย ได้จำนวน หกสิบ คน แล้วจึงพิมพ์ภาพ ออกมาให้ผู้เสียหายชี้ภาพ ในขณะที่ผู้เสียหายเบิกความยืนยันว่า จับกลุ่มคนร้าย ที่ควบคุมตัวได้ โดย เป็นชาว โรฮิงญา แปด คน และชาวไทย แปด คน จำเลยเป็นคนถือปืนยาว ควบคุม แต่เมื่อมีการสอบ คำให้การผู้เสียหายโดยร้อยตำรวจเอก สัตวัฒน์ ก็ไม่มีการระบุชัดเจนเกี่ยวกับรายละเอียดของคนร้าย คงมีรายละเอียดแต่เพียงว่า คนควบคุมใช้อาวุธปืน เป็นอาวุธประจำกาย เมื่อมีการสอบสวนครั้งต่อมาโดยพันตำรวจโท ชำนาญ จึงมีการระบุเกี่ยวกับคนร้าย ที่เป็นคนไทย แต่ผู้เสียหายก็ให้การไว้ว่าไม่สามารถบอกตำหนิรูปพรรณได้ เพียงแต่กล่าวว่า หากพบเห็นอีกครั้งสามารถจับได้ ในขณะที่สามารถ บอกตำหนิรูปพรรณคนร้าย ที่เป็นชาวโรฮิงญาได้ กรณีจึง ไม่เป็นที่แน่นอนว่า เบาะแสที่มาของคนร้ายที่มีจำเลย รวมอยู่ด้วยนั้นเป็นผลมาจากการประมวล หาข้อเท็จจริงของพันตำรวจโทธนูสิน ดังที่กล่าวมา หรือมาจากข้อเท็จจริงในส่วนของ ผู้เสียหาย หากมีการจดจำคนร้ายได้แน่นอนชัดเจน พันตำรวจโทธนูสิน คงใช้เป็นข้อมูลในการสืบหาตัวคนร้าย หรือกำหนด ขอบเขตเป้าหมายให้แคบลงกว่าการสืบสวนจาก เบาะแส ซองบรรจุยาดังกล่าว การสเก็ตภาพคนร้าย ก็ทำเมื่อวันที่หนึ่งเมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก่อนการชี้ภาพ เพียงหนึ่งวัน ทั้งๆที่ข้อเท็จจริงปรากฏว่า มีการได้ตัวผู้เสียหายมาแล้ว ตั้งแต่วันที่ สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ในการชี้ภาพผู้เสียหายก็เบิกความยืนยันว่า เป็นภาพจำเลย แต่ก็ไม่ปรากฏว่ามีลักษณะ ต่างวัยกันมาก โดย ตามภาพสเก็ตเป็นภาพของ คนวัยหนุ่ม ซึ่งสอดคล้องกับที่ผู้เสียหายบอกพันตำรวจโทธนูสินว่า คนร้ายเป็นชายฉกรรจ์ แต่ภาพของจำเลยเป็นวัยกลางคน ค่อนไปทางชรา โดยขณะถ่ายภาพขอมีบัตรประจำตัวประชาชนอายุ ห้าสิบเอ็ด ปีนอกจากนี้ ผู้เสียหายก็เบิกความตอบคำถามค้านด้วยว่า ในการชี้ภาพนั้น ใช้เวลาหลายชั่วโมง ซึ่งก็เป็นเรื่องที่ผิดปกติหากสามารถจดจำคนร้ายได้ ชัดเจน และสามารถยืนยันได้อย่างแน่นอน พยานหลักฐานโจทก์มีลักษณะขัดแย้งกัน และเป็น พิรุธในหลายจุด เมื่อประมวลวิเคราะห์เข้าด้วยกันแล้ว กรณียังไม่มีน้ำหนักมั่นคงพอ และเป็นที่สงสัยตามสมควรว่า จำเลยเป็นคนร้ายในคดีนี้ หรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัย ให้แก่จำเลย ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด วรรคสอง จำเลย จึง ไม่ต้องรับผิดชดใช้ค่าสินไหมทดแทน ตามที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษา ที่ศาลอุทธรณ์ภาคเก้าพิพากษามานั้น ศาลฎีกาไม่เห็นพ้องด้วย ฎีกาของจำเลย ฟังขึ้น พิพากษากลับ ให้ยกฟ้อง และยกคำขอเรียกค่าสินไหมทดแทน ค่าราชธรรมเนียมในส่วนแพ่งทั้งสามศาล ให้เป็นพับ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญามาตราหนึ่งร้อยสามสิบเอ็ด ให้พนักงานสอบสวนรวบรวมหลักฐานทุกชนิด เท่าที่สามารถจะทำได้ เพื่อประสงค์จะทราบข้อเท็จจริงและพฤติการต่างๆอันเกี่ยวกับความผิด ที่ถูกกล่าวหา เพื่อจะรู้ตัวผู้กระทำผิดและพิสูจน์ให้เห็นความผิด หรือความบริสุทธิ์ของ ผู้ต้องหา ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม พนักงานสอบสวนมีอำนาจออกหมายเรียกผู้เสียหาย หรือบุคคลใด ซึ่งมีเหตุอันควรเชื่อว่า ถ้อยคำของเขา อาจเป็นประโยชน์แก่คดี ให้มาตามเวลาและสถานที่ในหมาย แล้วให้ถามปากคำบุคคลนั้นไว้ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม วรรคสอง การถามปากคำนั้นพนักงานสอบสวน จะให้ ผู้ให้ถ้อยคำสาบาน หรือปฏิญาณตัวเสียก่อนก็ได้ และต้องปฏิบัติตามบทบัญญัติแห่งประมวลกฎหมายนี้ ว่าด้วยพยานบุคคล มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม วรรคสาม ห้าม มิให้พนักงานสอบสวนตักเตือน พูดให้ท้อใจ หรือใช้กลอุบายอื่นเพื่อป้องกันมิให้บุคคลใดให้ถ้อยคำซึ่งอยากจะให้ด้วยความเต็มใจ มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม วรรคสี่ ในคดีความผิดเกี่ยวกับเพศ การถามปากคำผู้เสียหายซึ่งเป็นหญิง ให้พนักงานสอบสวนซึ่งเป็นหญิงเป็นผู้สอบสวนเว้นแต่ ผู้เสียหายนั้นยินยอมหรือมีเหตุจำเป็นอย่างอื่น และให้บันทึกความยินยอม หรือเหตุจำเป็น นั้นไว้ ทั้งนี้ผู้เสียหาย จะขอให้บุคคลใดอยู่ร่วมในการถามปากคำนั้นด้วยก็ได้มาตราหนึ่งร้อยสามสิบสาม วรรคห้า ในกรณีที่มีความจำเป็น ต้องจัดให้ผู้เสียหายหรือพยานยืนยันตัว ผู้กระทำความผิดในชั้นจับกุม หรือชี้ตัวผู้ต้องหาในคดีอาญา ให้พนักงานฝ่ายปกครองหรือตำรวจ หรือพนักงานสอบสวน จัดให้มีการยืนยันตัวผู้กระทำความผิด ซึ่งชี้ตัวผู้ต้องหาในสถานที่ที่เหมาะสม และสามารถจะป้องกันมิให้ผู้กระทำความผิดหรือผู้ต้องหาเห็นตัวผู้เสียหายหรือพยาน โดยให้คำนึงถึงความปลอดภัยของผู้เสียหายหรือพยานเท่าที่เหมาะสมแก่ พฤติการแห่งกรณีเว้นแต่ ผู้เสียหายหรือพยานนั้นยินยอม และให้บันทึกความยินยอมนั้นไว้ ประมวลกฎหมาย วิธีพิจารณาความอาญา มาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด ให้ศาลใช้ดุลพินิจ วินิจฉัยชั่งน้ำหนักพยานหลักฐานทั้งปวง อย่าพิพากษาลงโทษจนกว่าจะแน่ใจว่า มีการกระทำผิดจริงและจำเลย เป็นผู้กระทำความผิดนั้น มาตรา สองร้อยยี่สิบเจ็ด วรรคสอง เมื่อมีความสงสัยตามสมควรว่าจำเลยได้กระทำผิดหรือไม่ ให้ยกประโยชน์แห่งความสงสัยนั้นให้จำเลย